สวัสดีค่ะ ติวเคมีวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องทฤษฎีกรดเบสนั่นเองค่ะ EP ที่ 38 นะคะ ทฤษฎีกรดเบสนะคะคือเรื่องอะไรก็คือเป็นเรื่องที่ชี้แจงนะคะเกี่ยวกับว่านักวิทยาศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยเขาคิดค้นกันนะคะว่ากรดเบสเนี่ยจะต้องดูจากอะไรถึงจะแบ่งแยกได้อย่างที่ทุกวันนี้เราดูกันเนาะ ซึ่งจะมีสำคัญสำคัญเนี่ยทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันนักวิทยาศาสตร์เนาะ3ท่านด้วยกัน เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า นักวิทยาศาสตร์ท่านแรกนะคะ ชื่อว่า อาเรเนียส ชื่ออาเรเนียสเนาะ อันนี้เป็นทฤษฎีกรดอาเรเนียสซึ่งเขาก็ได้บอกไว้นะคะว่ากรดกับเบสเนี่ยเป็นยังไง โดยอันแรกนะคะกรดเขาบอกว่ากรดเนี่ยคือ สารที่ ละลายน้ำ แล้วแตกตัว ให้ โปรตอนหรือ ตัวนี้เนาะ H3O บวก กรดนะคะคือสารที่ละลายน้ำแล้วมีการแตกตัวให้โปรตอนหรือว่า H3O บวกเนาะ ส่วนเบสนะคะเขานิยามไว้ว่า เป็นสาร ที่ละลายน้ำเหมือนกัน แล้ว แตกตัว ให้ OH ลบหรือว่าไฮดรอกไซด์เนาะให้ OH ลบอันนี้ก็คือแบ่งกรดกับเบสของอาเรเนียสนะคะ ยกตัวอย่างสมการของอาเรเนียสอันนี้ก็อย่างเช่นถ้าเป็นของกรด ก็จะเป็น อันนี้ตัวนี้คืออะไรใครรู้จักบ้างอันนี้คือ แอซิติกถูกไหม acetic acid เนาะหรือว่ากรดแอซิติก ซึ่งตัวนี้นะคะเวลาลงน้ำเนี่ยก็จะ แยกได้เป็น CH3COO ลบเจอกับ H บวก แบบนี้นะคะคือเป็นกรดของอาเรเนียสเพราะว่า ลงน้ำแล้วละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ H บวกถูกไหม นี่เนาะ H บวก ก็เลยจัดได้ว่าเป็นกรดของอาเรเนียสนะคะ ถัดมามาดูของ เบส เมื่อกี้โชว์ของกรดไปแล้วเนาะเป็นกรดแอซิติกส่วนของเบสนะคะที่จะมายกตัวอย่างก็คือตัวนี้ NaOH หรือว่าอะไร โซเดียมไฮดรอกไซด์เนาะ ซึ่งเมื่อโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะเจอกับน้ำเข้าไป ก็จะเกิดการแตกตัวเนาะแล้วก็ให้เป็น โซเดียมบวกกับไฮดรอกไซด์ลบ ซึ่งตรงตามเงื่อนไขเบสของเขานะคะว่าเป็นสารที่ละลายน้ำแล้ว มีการแตกตัวให้ OH ลบ ซึ่งก็คือนี่เองก็แปลว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะจัดเป็นเบสแบบอาร์เรเนียสเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนที่1เนาะอาร์เรเนียส ถัดมานะคะมาดูคนที่2กัน คนที่2นะคะชื่อว่า Bronsted Lowry Bronsted Lowry นะคะคนนี้ก็ ดังเหมือนกันเนาะโดยเขาจะมีความแตกต่างกันไปนะคะคืออาร์เรเนียสเนี่ยเขายืนยันว่าจะเป็นกรดหรือเบสได้จะต้องสามารถแตกตัวให้โปรตอนให้ OH มาอย่างนี้เนาะแล้วยังต้องสามารถละลายน้ำได้ด้วยซึ่งจริงๆแล้วนะคะมันมีสารในชีวิตประจำวันเราเนี่ยที่มันไม่ละลายน้ำเนาะแต่มันก็เป็นกรดเป็นเบสหรือมันอาจจะอยู่ในสถานะอื่นที่มันละลายน้ำไม่ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือแม้ว่ามันจะไม่มีตัว OH อะไรแบบเนี้ยมันก็มีสมบัติเป็น เบสได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นทำให้ทฤษฎีของอาร์เรเนียสเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับเท่าไหร่เนาะบอนสเตดลาวรีนะคะเขาก็เลยได้คิดเพิ่มเติมขึ้นมาว่า กรดกับเบสเนี่ยมันต้อง สามารถวัดแยกกันได้ด้วยความหมายอื่นเนาะ ซึ่ง บอนสเตดบอกว่าไง บอนสเตดลาวรีนะคะก็บอกว่ากรดคือ สารที่ ให้โปรตอน แก่สารอื่น กรดนะคะคือสารที่ให้โปรตอนแก่สารอื่น ส่วนเบส ก็ต้องตรงข้ามกันคือสารที่ รับโปรตอน จากสารอื่น กรดนะคะคือสารที่ให้โปรตอนแก่สารอื่นส่วนเบสนะคะคือสารที่รับโปรตอนจากสารอื่นเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าให้กับรับอันนี้คือตรงข้ามกันเนาะ ยกตัวอย่างนะคะอันนี้เราจะแยกได้จากในสมการเดียวกันเลยเนาะว่าใครมีความเป็นกรดเป็นเบสมากกว่ากันเนาะ สมมติ HNO2 บวก CN ลบ ได้ HCN บวก NO2 ลบ ประมาณนี้นะคะสูตร ตัวอย่างของเราก็คือ HNO2 บวก CN ลบ ได้ HCN บวก NO2 ลบเนาะ มาดูกันว่าในสมการนี้นะคะใครเป็นกรดใครเป็นเบสเนาะ ซึ่งบอนสเตดลอรี่นี่จะเกี่ยวข้องกับพวกการหาคู่กรดคู่เบสด้วยเนาะที่เดี๋ยวจะได้เรียนต่อๆไปในอนาคตนะคะ อันนี้นะคะเราก็ดูว่าถ้าเป็นยังไงให้โปรตอนจะเป็นกรด ถ้ารับโปรตอนจะเป็นเบสถูกไหมดังนั้นเราก็มาดูว่าตัวนี้ ตัวแรกก่อน มี H อยู่เนาะแล้วเสร็จแล้วพอเปลี่ยนทำปฏิกิริยาไปเสร็จปุ๊บ H มันหายไปแปลว่ามันเป็นยังไง มันให้ตัวนี้ไปถูกไหมมันให้ H ไป ดังนั้นการที่มันให้ H ไปนะคะ ก็จะทำให้ ตัวนี้ได้ชื่อว่าเป็น ฝั่งนี้เนาะได้ชื่อเป็นผู้ให้โปรตอน ก็แปลว่าทางนี้เป็น กรดนั่นเองเพราะเป็นผู้ให้โปรตอนเนาะ ส่วน CN ลบ CN ลบตัวนี้นะคะ เดิมเป็น CN ลบเฉยๆ แต่พอผ่านมาปฏิกิริยามาแล้วเนี่ยก็ได้ H เข้ามา แปลว่า CN ลบเนี่ยทำหน้าที่ไปรับ H เข้ามาถูกไหม การรับ H ก็แปลว่ารับโปรตอนก็คือเป็นเบสนั่นเอง แบบนี้เลยเนาะ ส่วนอันนี้ปฏิกิริยามันเกิดไปข้างหน้าเราก็ย้อนกลับได้ แปลว่าเราก็สามารถดูข้างหลังย้อนมาข้างหน้าได้เหมือนกัน ดังนั้นเวลาเราดูถ้าเป็นตัวนี้ HCN ย้อนกลับมาเหลือแค่ CN เฉยๆ แปลว่ามันเป็นยังไง มันให้โปรตอนถูกไหมให้โปรตอนก็แปลว่าทางนี้กลายเป็น กรดนั่นเอง ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะ NO2 ลบ อันนี้ก็คือดูว่าสมบัติจะเป็นยังไงก็คือฝั่งนี้ไม่มี H เนาะ พอย้อนกลับมาทางนี้แล้วมี H แปลว่าเป็นยังไง รับโปรตอนถูกไหมมันจะสลับกันได้เนาะ ก็รับโปรตอนก็เลยกลายเป็นสมบัติเป็นเบสนั่นเองค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เองนะคะ คือจำหลักการที่เป็นหลักว่าอะไรเป็นอะไรกรดกับเบสแยกกันออกเนาะ พอแยกออกแล้วเนี่ยก็เอามาประยุกต์ใช้ดูในสมการนะคะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ และมาถึงคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ นักวิทยาศาสตร์ของเราที่ได้คิดค้นเรื่องทฤษฎีกรดเบสไว้ ซึ่งคนนี้นะคะเขาก็ชื่อว่า ลิวอิส ลิวอิสเนาะ ซึ่งลิวอิสนะคะได้แบ่งกรดกับเบสไว้ ว่า กรดนี่นะคะคือสารที่ รับอิเล็กตรอน จากสารอื่น เมื่อกี้บอกว่าอะไรโปรตอนเนาะบอนสเตดลอรี่แต่ว่าลิวอิสนะคะบอกว่าอิเล็กตรอน ส่วนถ้าเบสนะคะก็เป็นสารที่ ให้อิเล็กตรอนหรือว่าเขาจะใช้อีกคำหนึ่งเนาะคำว่า จ่ายอิเล็กตรอน ให้กับสารอื่น กรดนะคะจะทำหน้าที่รับอิเล็กตรอน ส่วนถ้าเบสนะคะจะทำหน้าที่จ่ายอิเล็กตรอนนั่นเองระวังดีๆเนาะ สลับกันนะคะกับเมื่อกี้ เพราะว่าจริงๆโปรตอนมันเป็นบวกถูกไหม อันนี้มันเป็นลบแน่นอนว่าสลับกันแน่นอน ซึ่งลิวอิสนะคะสามารถดูได้อีกแบบนึงเนี่ยก็คือ สารที่รับจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยก็แปลว่าเป็นผู้ไม่ครบออกเตต คือผู้ยังไม่ครบ 8 เนาะ ยังเก็บอิเล็กตรอนไม่ครบ 8 ไม่ครบออกเตตเนาะ ก็เลยต้องรับอิเล็กตรอนเข้ามาเพิ่ม หรืออีกอันนึงกรดเบสของเบสนะคะ คือการที่จ่ายอิเล็กตรอนให้กับสารอื่นได้เนี่ยก็แปลว่ามีคู่โดดเดี่ยว ดังนั้นอันนี้นะคะเราจะสามารถคิดพิจารณานะคะว่าเป็นกรดหรือว่าเบสของลิวอิสได้เนี่ย คือไม่ต้องไปดูเนาะว่ามันไม่ได้ให้เห็นชัดเหมือนโปรตอนอะไรอย่างนี้เนาะในข้อที่ผ่านมา ซึ่งการดูกรดเบสแบบลิวอิสเนี่ยก็จะไม่ได้ดูแบบที่ผ่านมาเนาะที่แบบว่าไปนั่งดูว่าตัวไหนให้ตัวไหนหายไปเนาะ แต่ว่าจะสรุปง่ายๆจากได้จากข้อความข้างหลังนี้เนาะว่าไม่ครบออกเตต อันนี้เราก็ดูจากแขนดูจากอะไรได้เลยนะเพื่อตัดสินกับมีคู่โดดเดี่ยวนะคะ อันนี้ก็คือเอาลบ เอาอะไรลบอะไร เอาหมู่ลบแขนอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเหลือก็เป็นคู่โดดเดี่ยวก็แสดงว่าเป็นเบสประมาณนี้เนาะ สำหรับอันนี้นะคะ เรื่องนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะ 3 คนหลักของเรา อาเรเนียส บอนสเตดลอรี่ แล้วก็ลิวอิส วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกครั้งที่ช่องมีการอัพวิดีโอคลิปใหม่ๆเนาะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย